กิขะตวาสุนาตุตังอิทาลิตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพานโตปัฏฐายะ สัตตาสัทยุตระปัญจสัตธิกานิทเวสังวัชระสหัสานิอติกันตานิปัจจุปนากาลาวเสนะสาวนามาสสะทุติยังทินังวาราวเสนะปนาจันทวาโรโหติเอวังตัสสะภะควตโตปรินิพานา ศาสนาอยุกาละคณนานาสันลักเทตพานอิโตปรังสก,กจังธรรมโมโซตะพูนติสุภมสดุประพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพานในองค์สมเด็จพระผู้มีพ,พระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงและได้2 5 6 7พรษาปัจจุบันสมัยสุรทินที่สองทัญนยายยนมาตจันทราวาลพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานใง,งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระ สอ,ส,อสอบสอบตอนนี้ตอนนี้เสียงได้ยินไหมแล้วครับครับครับผมออกอันนี้ออกรายการนะครับอาจารย์พูดได้เลยครับพูดได้เลยเนะ่บสามเด่นใช่ไหมแอ่าขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พรามาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ได้มาออกรายการธรรมะนาวานะธรรมะนาวาวันนี้พระครูโสพลปริยัติพระอาจารย์วิสิตทิตะวิสิต,ต,ตโพ รองศาสตราจารย์ดรได้มีมนตแล้วก็ให้มามีส่วนร่วมในการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัตมาพระรณชัยรันชโยพระภิกษุที่บวชที่วัดรมกายแล้วเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดธรรมวิเชียนอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ไปร่วมในการเป็นอนาเรว่าพระครูพระสอนศีลธรรมให้กับเด็กรเยาวชนนะที่อำเภอเชียงดาวในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับลอยหลวงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพ ของคนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็โดยเฉพาะท่านพระผู้สำเร็จทั้งหลายหรือพระที่ท่านชอบปฏิบัติพระกรรมฐานสายปฏิบัติสายก็ไปปฏิบัติธรรมเพราะว่าตอนนี้โดยเฉพาะอากาศนี่สดชื่นทีเดียวอยู่ในช่วงเทศกาลของการเข้าพรรษาวันนี้ ก็มีเรื่องที่จะมาคุยก็คือว่านุ่นใดอาตมานี่เป็นพระที่ช่วยในการส่งเสริมการเรผยแพร่แล้วก็ที่วัดเนี่ยวัดธรรมวิเชียนเนี่ยเรามีกิจกรรมหรือมีเรียกว่าเรื่องของการเรผยแพร่การอบรมการบวชพระทุกเดือนกิจกรรมของวัดที่วัดนะ ที่ทําอยู่เป็นประจําแล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่ไปอยู่ที่นั่นนี่ตั้งปีอ2564ก็บวชพระทุกเดือนเนาะไม่ได้หยุดเลยเก็มีคนมาบวชแล้วก็ในนั้นก็จะมีการเรียกว่าการสร้างศาสนาทายาทด,ด้วยคือการมีทั้งพระมีทั้งสมณีนอุบาสกอุบาสิกา วัดปกควัดิกานี่วันนี้ก็จะจะมาเล่าว่าที่วัดเนี่ยเรามีโครงการบวชพระทุกเดือนแล้วเนี่ยบวชสาม,มนเณเรด้วยสาม,มนเณเรก็มีการบวชแล้วเรียนต่อด้วยแต่เราจะมีโครงการเผยแผ่หรือขยายพระพุทธศาสนาเนี่ยเนื่องจากว่า ปีนี้เป็นปีที่หลวงพ่อธรรมชยโยนะที่เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์นะที่ท่านจะอายุครบ80ปีแล้วก็ท่านก็มีดำริที่ยิ่งใหญ่เลยในการเป็นหัวใจนักให้หัวใจของผู้ที่ทำทานที่ไม่มีข้อแม้เงใใื่อนไขโดยมีโปรเจกต์โครงการเนี่ยเรียกว่ากระถิน3ามหมื่นวัด หลายท่านอาจจะร,รับทราบไว้เป็นบางส่วนแล้วแต่ในรายละเอียดเนี่ยเนืเ่องจากว่าการที่ไปถวายการลรทานหรือกระถิ่นละทานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ที่จะจัดการได้ง่ายๆต้องมีการวางแผนเป็นปีๆเลยทีเดียวนะแล้วก็ปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นี่การที่จะบูชาธรรมท่านในวาระท่านมี อายุครบนมุติตาวราระท่านครบแปดสิบปีเนี่ยทางสิทธิยานุสิทธิ์<ม>ก็ได้เรียกว่าร่วมมือร่วมแจร่วมแรงร่วมความศรัทธาที่มีแต่คุณโอปปากที่ท่านมีต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยเลยมีการลำรีว่าเราจะสร้างเป็นบุญกถินสามหมื่น 30, วัด ในขณะเดียวกันการที่เอากรถินมาให้แต่ละวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆก็ต้องเ,อเรียกว่าต้องมีการวางแผนโดยเฉพาะพระวัดที่จะต้องรับกระถินนั้นจะต้องมีพระพิสุครบ5ห้ารูปในพรรษานั้นที่จำพรรษาอยู่เอาแค่ว่าเรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องเ,อเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะในการที่จะหาพระมาบวชในแต่และวัดเนี่ยในจะให้ครบห้ารูป แล้วก็ให้เข้าอยู่จำมันษาเนี่ยซึ่งก็คงจะได้รายชื่อมาแล้วล่ะแต่เนี้ยสิ่งที่จะต้องเอากรถินหรือผ้ากรถินแล้วก็รวมทั้งปัจจัยทยธรรมต่างๆเนี่ยไปถวายเนี่ยจะต้องใช้อุบาสกอุบาสิกาผู้มีเรียกว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรยัยผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านของพ่อท่าน,นก็จะต้องมีการ สักซ้อมอบรมมีการได้นำอุบาสกอุบาสิกานั้นได้มาฝึกฝนอบรมตนเองในระยะเวลาสั้นๆส,สองคืนบอีกสามวันก็ผมก็เลยถือโอกาสนี้ในการที่จะเล่าให้ฟังว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีนางสุชาดา นางสุชาดาที่เรียกว่าเป็นบุตรของอเป็นธิดาของเสนานีคุมกุดุมพีนางสุชาดาเนี่ยกล่าวาว่าเป็นผู้ตวายข้าวมัทูปายาติแก่ระสมณะโคดมบตุตรเจ้าหลังจากที่พระองค์ท่านได้เหมือนได้สิ้นสุดระยะเวลาในการ ปฏิบัติจะเรียกว่า,อ,าอุกฤษเลยทีเดียวหมายถึงว่าตอนนั้นทำทุกทุกกริยาในการที่จะหาหนทางในการที่จะเข้าถึงธรรมะภายในหรือเข้าถึงเรียกว่าที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้แต่ด้วยวิธีหนทางที่ในการทรมานตนเนี่ยมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองคือว่ามันไม่ไม่สำเร็จ ตอนนี้ก็มีมาเจอกันนางสุชาดาเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการต้องการความอะไรล่ะต้องการความสําเร็จในชีวิตเหมือนกันนะก็อธิษฐานจิตเดี๋ยวก็ในภาษาเราก็บนบานสารก่ลาวนั่นแหละอ,อไปบวงสรวงต่อเทว,วดาต่อสิ่งศักดิตต์สิทธิ์ทั้งหลายว่านะต้นไทรที่ใกล้บ้านท่านเ,นเออ อาตอมาก็เคยไปที่บ้านท่านนะไปไปเที่ยวชมตรงที่เป็นอันเป็นหลักฐานเนี่ยต้องรอยของบ้านเนี่ยที่เขาทาเป็นสถูปวะเนี่ยก็มองเห็นต้นต้นโพนะต้นเอ้ยต้นเอ่อต้นไซดิต้นไสตไสที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนะี่ยที่นางไปเรียกว่าไปบนบานสารกล่าว่วาขอให้มีสามีที่มีบุญมีทรัพย์มาก แล้วก็มีชาติสกุลเสมอกันมีศีลเสมอกันเดตั้งบณิธนานม่สองอย่างเนี่ยก็คือข้ออย่างที่หนึ่งก็คือขอให้ได้สามีที่มีบุญประการที่สองก็ขอให้มีบุตรคนแรกเป็นเป็นผู้ชายเออนี่คือการวางแผนแปลนชีวิตที่งดงามนะแต่ความปรารถนาทั้งสองประการก็สําเร็จด้วยนะนี่นางสุชาดาเนี่ยเป็นอุบาติกาคนแรก ของพระพุทธศาสนาเลยนางจิงทำพิกรรมด้วยการนะเรียกว่าไปเรียกว่าไปไปบนไว้อนะ่ะแล้วมันสำเร็จอนะ่ะเออก็ต้องไปอะไรแก้บนภาษาวันเราก็แก้บนนะด้วยความปรารถนานะนางตั้งปัจจัยไว้หนึ่งแสนกหาปหัณะเลยทีเดียวในการนี้จะไปเรียกว่าแก้บน พอปามปัถนาของนางสำเร็จนางก็ให้นางเรียกว่าคนใช้อะคนใช้นางทาสีนางกุณนาทาสีเนี่ยสาวใช้เอา่าวันนี้เราจะไปแก้บ,บนแล้วนะเธอไปปัดฝาดเช็ดถูด,ดูแลต้นไสนั้นให้เรียบร้อยนางทาสีก็ไปเลยเนี่ยแตพ่พอไปถึงเนี่ยไปเห็นพระสมณโคดม กำลังนางก็เข้าใจว่าเป็นเทวดานะกำลังนั่งโอ้โหผิวพันวันละผ่องใสเลยทีเดียวเออผิวพันวันนะผ่องใสหลังจากที่ได้บำเพ็ญเพียรทางจิตนั่งประทับอยู่ใต้ต้นไทรนั้นแล้วก็มีรัศมีแผ่ซ่านออกไปทั้งรกายปริมาณนั้นเป็นปริมณฑลดูงดงามยิ่งนะ นี่คือสิ่งที่นางทาสีเห็นนะดาวช้เห็นไอคิดในใจว่าโอ้ผมเป็นเทวดาเนี่ยมันนั่งแน่เลยคอยท่าแล้วที่จะรับเครื่องพีกรรมหรือเครื่องแก้บนเนี่ย <c oughs> จริงไม่ได้เข้าไปทำความสะอาหะดหรอกดังที่ได้ตั้งใจไว้ที่แรกรีบวิ่งกลับไปแจ้งกับนางสุชาดาโดยด่วนเลยว่าโอ้ตอนนี้นะะพระมีเทวดาเนี่ยมันนั่งรอแล้วนั่งรอแล้ว <c oughs> นางาสีก็ไปแจ้งตามปัญญาของตัวเองที่ได้พิจารณาดูแล้วว่าเออเนี่ยน่าจะเป็นเทวดานางสุชาดาก็รีบแต่งกายด้วยเครื่องาอาภรณ์ที่งดงามทีเดียวพร้อมที่จะแล้วก็ยกถาดผ้ามัตุพญาตขึ้นไปถูนธีสาออกไปจากบ้านพร้อม้วยบริวารไปอย่างต้นไทรนั่นแหละท่านได้เห็นพระโพธิสัตว์ที่งดงามนั้นก็เกิดโสมันั้นยินดีว่าเป็นลุกเทวดาอื ที่นั่งคอยเป็นลูกเกวดาแน่เลยแหละทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตจน,นตรงที่พระบรมโพธิสัตว์ะจิตทศกน่ะ,นะเสร็จซ่ที่เจเดจไปประทับที่คนต้นสีมาโพนั่นนะที่แม่น้ำราลัญชา,าน่ะ,นะ,นะก็ได้ถวายถวายเรียกว่านั่นแหะถวายเครื่องพีกรรมนั่นแหละ แต่พระองค์ก็เลยถามก็ถามว่าเออแล้วก็ขอถาดทองคำด้วยได้ไหมขอถาดทองคาด้วยได้ไหมนางสุจชะดาก็ให้นะใจใจนางเนยโอ้สุดยอดเหมือนกันนะให้ถาดทองคําไปด้วยถาดทองคําที่ใส่ข้าวมันทุกขยายในญถาดทองคําที่พระองค์ก็เอามาอธิษฐานจิตไงว่าถ้า สามารถบรรลุทมได้ก็ขอให้ถาดนี่ยลอยทวนน้ําทวนน้ําก็ทวนกระแสกระแสแห่งกีเลสทั้งหลายถ้ากิว่าถาดทองคำมห้องอยไปแม่น้ำอันนี้แม่น้านั่นแหละแม่น้ําในลัญชลาเนี่ยแม่น้ําในลัญชลาตอนนี้ก็เป็นน้ําแม่น้ําที่เรียกว่าแห้งหมดแล้วน,นะมันก็มีแห้งนะเป็นทรายตรงนั้นเลย แต่ถึงเวลาจะใช้น้าเนี่ยก็ก่ขุดไปก็มีน้ําเออนี่ก็เป็นความอัศจรรย์เหมือนกันในในประเทศอินเดียแล้วทรายในแม่น้ําเนรัญชลาเนี่ยใช่ไหมนะเออในแม่น้าเนรัญชลานะพอเขาเขาอยากใช้น้ำเขาก็ขุดลงไปขุดไปแค่ไม่นานก็จะมีน้ำแล้วเป็นแม่น้ําที่พระธรรมวิ้าเวลาเวลา ท่านตัดสู้เป็นพระศัพพัญรูพุทธเจ้านั้นก็ได้ประทับสเสวยมิมุติแล้วก็มองไปทางด้านที่ตะวันออกนั่นแหละ,อะมองไปก็ได้เห็นแล้วก็ก็ปฏิบัติรวมแล้วเป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์สี่สิบเก้าวันหลังจากที่ได้ทานอ้รับประทานได้ สเสวยพระกยาหารของข้าวมัมถุปรุกรยาตแล้วเนี่ยก็เสด็จไปประทับที่โคนต้นสีมหาโพธิริมฝั่งแม่น้ำในรันชลัแล้วก็ทรงบำเพ็ญเนี่ย้าวันเนี่ยก็เกิดการตัดสรุ้บริเวณใกล้ๆนั่นแหละเสร็จแล้วก็เสด็จไปแสดงทำโปรดปัญจวัคคีย์นภะายสีมุทุกทัยวันในเมืองพารณาณี สำหรับนางสุชาดาเนี่ยบุตรบุตรชายคนแรกของท่านก็คือพระยาศะเนี่ยเป็นบุตรชายคนโตที่ได้มารุปเป็นพระหรหันต์แล้วก็ได้อุปสมบทแล้วก็ก็ได้ไปอะไรนะพระพุทธเจ้าด้วยพระยาศะด้วยได้ฌานพัฒหารัก็ได้ไปจานพัฒหาที่บ้านของโยมแม่เนี่ยของนางสุชาดา พระพุทธเจ้า,าก็แสดงธรรมแสดงธรรมจบนางสุจดา,าก็แล้วก็อะไรนะอดีตแฟนของอดีตภรรยาของพระยศะเนี่ยก็มาลุกเป็นโสดาบันขอดถึงพระรัตนตรัยภายในะทั้งสองคนเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้พวกเราฟังว่าอุบาสิกาคนแรก ก็คือ,อนางสุชาดาเนี่ยเกิดขึ้นเป็นอุบาติกาคนแรกส่วนที่มาเล่าเรื่องนี้ก็หมายความว่า ยี่สิบเอ็ดยบสองกันยายนหรือเดือนนี้แหละนะเดือนนี้แหละที่วัดธรรมวิเชียนเราก็จะมีโครงการอบรมหรือบวทอุบาสิกาเนี่ยสองคืนกับอีกสามวันอุบาสกด้วยนะหมายถึงอุบาสกด้วยนี่ก็ฝากแจ้งข่าวแล้วก็จะมีก่อนหน้านั้นสองรุ่นเนี่ยก็จะมีทุกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดที่้านอำเภอเนี่ยก็จะม,มีการอบรมอุบาติกาบาศกุบาติกาแก้วนีที่อาจจะไปทํางานพระพุทธศาสนาในการที่จะไปเ,เรียกว่าทอดกระถิ่นสามหมื่นวัดหมายถึงก็ไปไปเป็นทีมงานที่ไปประสานงานไปติดต่อกับวัดต่างๆโดยที่พ่ออุบาจารย์ทั้งหลายวัดทั้งหลายก็ไม่ต้องกังวล ถ้าเราได้ปฏิบัติในพรรษาดนการช่วยกันขยายศาสนาทายาทมีการบวชพระเพิ่มแล้วก็สามารถพระนั้นอยู่ในพรรษาพบไตรมาสทางหลวงพ่อธรรมชยโยและก็สิทญยานุสิทธิ์เนี่ยก็จะได้ไปถวายกระถิ่นให้แต่ละวัดโดยจะมีการ ฝึกซ้อมาวาไปแล้วนะคือการฝึกซ้อมให้อุบาสกกาติการเนี่ยเขาได้รับรู้รับทราบแล้วก็ได้เข้าไปหาไปเจอพระต้องทําอย่างไรกราบยังไงว่ายังไงเรียกว่าพุทธวัฒนธรรมชาวพุทธที่งดงามในอดีตที่ประเทศเราเนี่ยก็ทําเรื่องนี้มาเรียกว่าเราเป็นชาวพุทธที่แข็งแรงเราจะต้องทําเป็นต้นบุญต้นแบบอย่างไร ในการที่จะเข้าไปหาพราะองค์องค์เจ้ายัางไงที่จะทําให้งานของพระศาสนาเผยแผ่ไปได้ความงดงามประทับใจเป็นภาพที่งดงามใครได้เห็นใครได้ยนแล้วก็รู้สึกประทับใจเรียกว่าทราบซึ้งเข้ามาในใจว่าโอ้ในการวัฒนธรรมในการที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยพึงกระทาต่อพระรัตนตรัยอย่างไร พุทธธรรมพระสงค์อย่างไรนั้นการกระถินสามหมื่นวัดนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นทางนําเป็นทางนำในการเผยแผ่งานพระศาสนาขยายพระพุทธศาสนาแล้วก็เรียกว่าทําพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งพระสงองค์เจ้าหรือวัดต่างๆนี่ก็ต้องใช้ปัจจัยในการ อาน้ำข้าวไฟปีปาฐะนะการขอสร้างศาสนาสถานาต่างๆซึ่งต้องดูแลซึ่งถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยนะก็เป็นการประ่าประชาสัมพันธ์ว่าวัดธรรมวิเชียนก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเชียงดาวในการที่จะอะอดจัดอบรมกกาากกอุปิกาบาศกบาติการับจำนวนจํากัดนะเอาแค่สามสิบูปสาสิบท่านสามสิท่านก็สมัครได้โดย เดี๋ยวอาจจะมาจะ,ะแชร์ไปที่เฟ e บุ o กนะว่ามีคุณสมบัติอย่างไรตั้งอายุแปดถึง70ดสิบปีแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่นะมีความแข็งแรงมีความสามารถลุกนั่งกลาบไหวได้สามารถเดินดังนะล้วก็เฉลืยตัว,วเองแล้วก็อยู่ง่ายกินง่ายพอจบประดุดว่าเหมือนพระเลยแหละฝึกฝึกกันคพอเราไม่มีความสายในการฝึกฝนนะ ก็ฝากพวกเราไว้วันนี้ก็สมควรแก่วเวลาที่จะมาแจ้งข่าวแล้วก็เล่าเรื่องของนางอุปติกานางสุชาดานะก็ได้สำเร็จเห็นไหมตามความปรารถนาท่าน,นเรามาเป็นเ,เรียกว,ว่านางสุชาดาเรียกวัติกาคนแรกของพระพุทธศาสนาถ้าไม่มีนางก็ここไม่มีพระพุทธสมัมมาสัมพุทธเจ้าที่รู้จักเส้นทางสายกลางและข้าถึงธรรม ได้ตัดสรุรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้รัเผยแผ่จนมาถึงพวกเรานี่แหละ,ะก็ต้องบอกว่าความสําคัญของอุบาสิกานั้นมีมากเลยทีเดียววันนี้ก็ขอ,อจบอเอวังก็จบเพียงเท่านี้ในขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวันนักสุขะพละแลวก็ได้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันโจงทุกท่านทุกประการเทอ